สวัสดีค่ะพี่แพรวณิช อุ๊ยพี่แพรวณิชเข้ามาใช่ไหมแอบเมาส์หน่อยละกันเพราะแฟนคลับอ่ะชอบให้เมาส์บ่อยแบบเมาส์ถึงพี่พรฟ้าพี่แพรวณิชซีพี่แพรวณิชนะเป็นคนที่ชอบดุแล้วขำตัวอย่างนะตัวอย่างเช่น นี่ เดินเร็วๆได้ไหมเนี่ยมัวเล่นอะไรคุยอะไรกับเพื่อนตอนนั้นเดินคุยกับมีมี และทีนี้เราก็รีบเลยกลัวไว้แบบพี่แพรววันนี้แบบหน้าหน้าพี่แพรวก็คมใช่ไหมแล้วแบบดุกลัวแล้วอ่ะแล้วก็เลยวิ่งรีบเดินแล้วทีนี้เราก็หันไปดูพี่แพรวขำเงี้ย ขำคือหลอกให้เราหลอกให้เรากลัวคือแกง นะคะคือแกงนั่นเอง โอ้ยทาริน่าบัวเทศทาริน่าบัวเทศทำอะไรอยู่ ทาริน่าว่างเปล่าแม่แต่งหน้านอนไม่ได้แต่งอันนี้ฟิลเตอร์ที่แบบว่าเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มต่างๆรวดเร็วมากที่แบบเปิดโอกาสให้ content creator เข้ามาสร้างหรือใครก็ตามมาสร้างฟิลเตอร์ได้ พี่สายป่านพูดอะไรกับพี่ขนมหลังเวทีตอนไหนบอกตอนมาด้วยเพราะว่าพูดบ่อยมากพูดเยอะมากพูดกับทุกคนเลยชวนห้องสี่มาจอยหน่อยค่ะได้เลยเดี๋ยวเนยเข้ามานะคะ